ครับภาวะหัวใจล้มเหลวเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ จะทำให้ผู้ป่วยหมดสติ แล้วก็หัวใจหยุดทำงาน การกระตุ้นหัวใจให้มาทำงานเป็นปกตินั้น มีความสำคัญเป็นอย่างมากครับ ณ โอกาสนี้ท่าอากาศยานเชียงใหม่ครับ ร่วมกับคณะแพทย์มช. ได้นำเครื่องกระตุ้นหัวใจแบบเฉียบพลันนี้มาติดตั้งไว้ที่ท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่ครับ เมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ได้รับมอบเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า ชนิดอัตโนมัติ หรือ AED จากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งได้ร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ และบริษัทเซนต์เมดิคอลจำกัด เพื่อนำไปติดตั้งในบริเวณท่าอากาศยานเชียงใหม่ ซึ่งถือเป็นเครื่องแรกของภาคเหนือ สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว กรณีหากเกิดเหตุบาดเจ็บ หรือป่วยฉุกเฉิน
ขอไปเอาเครื่อง AED แล้วก็ตาม 1669 ด้วยครับ
กดให้แรงขึ้น แรงกดเหมาะสม
ทั้งนี้การบาดเจ็บหรือป่วยฉุกเฉิน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้โดยไม่คาดคิด ดังนั้นการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที จะเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับผู้ป่วยฉุกเฉิน โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคหัวใจ หรือภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ที่จำเป็นจะต้องได้รับการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพอย่างเร่งด่วน
AED เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Automated External Defibrillation นะครับ ซึ่งเครื่องนี้มีคุณสมบัติสำคัญ คือสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อไปกระตุกหัวใจที่หยุดเต้นให้กลับมาเต้นปกติได้ครับ ดังนั้นการที่มีเครื่องนี้ติดตั้งตามจุดสาธารณะต่างๆเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตครับนะครับทำให้หากมีเครื่องนี้เกิดอุบัติการณ์ใด ๆ ที่เป็นปัญหาฉุกเฉินลักษณะนี้ขึ้น จะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงที ในต่างประเทศเนี่ยหลายคนมากครับที่รอดชีวิตจากเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องอยู่ใกล้ผู้ที่เกิดเหตุ กระตุกทันทีภายในเวลาสั้นคนไข้สามารถรอดได้โอกาสรอดสูงครับ
ก็เรื่องนี้นะครับสืบเนื่องจากทางคุณหมอนเรนนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของคณะแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ได้มีแนวความคิดที่จะบริจาคนะครับเครื่องมือกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ให้กับทางท่าอากาศยานเชียงใหม่เนี่ยได้ไว้ใช้ประโยชน์ในกรณีที่มาใช้บริการที่ท่าอากาศยานของเราเนี่ยเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับหัวใจเต้นหยุดเต้นอย่างเฉียบพลันเนี่ยจะส่งผู้แทนเข้ามาร่วมรับการฝึกอบรมเพื่อใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับในกรณีที่ใครก็แล้วแต่ที่ประสบเหตุหัวใจหยุดเต้นอย่างฉุกเฉินนะครับ